พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 2 เรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เข้าใจความหมายของจำนวนนับ 11 ถึง 20 เชิงการนับ 2. เห็นความเชื่อมโยงระหว่างจำนวนของสิ่งของ สัญลักษณ์ และตัวเลขที่ใช้แสดงจำนวนนับ 11 ถึง 20 3. บอกจำนวนของสิ่งต่างๆที่กำหนดได้ 4. อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทย แสดงจำนวนนับ 11 ถึง 20 ได้ 5. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 86 นะคะ แล้วอ่านคำชี้แจงตามคุณครู เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับ เด็กๆมาดูข้อ 1 นะคะ มาช่วยกันนับลูกรักบี้ว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่ลูกนะคะ เริ่มนับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 มีทั้งหมด 14 ลูกด้วยกัน และเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้ เด็กๆ มาดูข้อ 2 กันต่อนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆ มาช่วยกันนับลูกข่างนะคะ ว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ และเขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้ เด็กๆ มาดูข้อ 3 กันต่อนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆ มานับหมีกันนะคะ ว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้ เด็กๆ มาดูข้อ 4 กันต่อนะคะ เด็กๆสังเกตภาพนะคะ จากภาพ มีหอมใหญ่ทั้งหมดกี่หัว เรามาช่วยกันนับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้ เด็กๆ มาทำข้อ 5 กันต่อนะคะ จากภาพ มีข้าวโพดทั้งหมดกี่ฝัก เด็กๆมาช่วยกันนับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้ เด็กๆมาดูข้อ 6 กันต่อนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับจำนวนมะเขือเทศนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้ เมื่อเด็กๆฝึกทำกับคุณครูครบทั้งหมด 6 ข้อแล้วนั้นนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนแล้วเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ ลงไปในหนังสือเรียนหน้า 86 ได้เลยนะคะ เด็กๆอ่านตัวเลขตามคุณครูเลยนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวเลขต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกทั้ง 10 ตัว เรา เรียกตัวเลขทั้ง 10 ตัวนี้ว่าเลขโดดนะคะ ค่ะ เด็กๆมาเรียนรู้ค่าเลขโดดในแต่ละหลักกันนะคะ จากภาพ เด็กๆมาช่วยกันนับว่ามีมะเขือเทศทั้งหมดกี่ลูก มีจำนวนทั้งหมด 11 ลูก เราเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับได้ดังนี้ และเด็กๆมาดูนะคะ เลขโดดที่อยู่ทางขวามือของเด็กๆนั้น อยู่ในหลักหน่วย 1 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 1 และเลขโดดที่อยู่ซ้ายมือของเด็กๆนั้นอยู่ในหลัก 10 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 1 10 เด็กๆมาเรียนรู้ตัวอย่างต่อไปนะคะ จากภาพเด็กๆมาช่วยกันนับนะคะว่ามีตะหลิวทั้งหมดกี่อัน ค่ะ มีจำนวนตะหลิวทั้งหมด 20 อัน ซึ่งเด็กๆสามารถเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับ ได้ดังนี้ และเรามาดูนะคะ เลขโดดที่อยู่ทางขวามือของเด็กๆนั้นอยู่ในหลักหน่วย 0 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 0 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 20 ค่ะ เด็กๆมาสรุปสาระสำคัญกันนะคะจำนวนนับ 10 ถึง 20 เป็นจำนวนที่มี 2 หลัก เลขโดดที่อยู่ทางขวามืออยู่ในหลักหน่วย และเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมืออยู่ในหลัก 10 เมื่อเด็กๆนะคะ เข้าใจแล้วทำแบบฝึกหัดหน้า 64 ส่งภาระงานให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ